สวัสดีครับทุกคนมาฮอดหลังเวทีแล้วครับ บักหล่า ถือแนวกินมาฝาก มื้อนี้ครัวเฮ็ดหยังนี่ลูก
ลาบครับ
ลาบหมูหรือลาบไก่
น่าจะลาบหมูครับ
ลาบหมูนะครับ กับข้าว นั่งงามๆ เออ มื้อนี้ไปนอนไส
นอนอยู่วัดครับ
ไปกับไอ้เบิร์ด
แม่นครับ
สามผู้บ่าว หาวดงดง ไอ้เบิร์ดไอ้ตีมีนะครับแล้วก็น้องกาฟิว เพิ่นก็สิพาน้องไป อาบน้ำไป
อาบแล้วครับ
อาบแล้ว ร้องเพลงใหม่เราร้องได้แล้วบ่ลูก
ได้แล้วครับ
แม่แอนติวแล้วบ่
ครับ
พี่น้องเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็สิ มีซิงเกิลของน้องกาฟิวนะครับฝากพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ลูกแหน่เด้ออีกในบ่ช้านี่ล่ะพี่น้องนะครับเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ว่าสิมีผลงานเพลงของพระเอกนางเอกหมอลำใจเกินร้อยตามมาเรื่อยๆมื้อนี้เป็นของคิวของเอื้อยต่าย
พี่ต่ายสุวนันท์ครับ กินข้าวบายน้ำตาครับ
อิหยังเกาะ
กินข้าวบายน้ำตา
คำแรกหยังเกาะขอกินเผื่ออ้าย
แม่นครับ
อันคำที่สองบักหล่ากินเพื่อหยังเกาะฮึ
บ่รู้คือกันครับ
อันที่ว่าคำสองขอกินมันสิมี อ๋อได้ นะครับ ครับมันสิกินข้าวสามคำมันบ่บายน้ำตา
แม่น
นะครับพี่น้องตอนนี้ก็ รับชมได้ที่ช่อง YouTube นะครับผู้กันเรคคอร์ดนะครับหรือว่าเพจคณะหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็เพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับพี่น้องจะในก็เข้าไปปั่นวิวฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องตายเด้อนะครับ มันวางไหนก็ว่าร้องเพลงอัน หลงคารมคำอ้อน มาหลอกมาหลอน ได้หน่อยๆนะครับแล้วก็เป็นทีมแดนเซอร์นะครับจากนางเอกหมอลำใจเกินร้อยน้อง คะนิ่งน้องยายี น้องปามี่น้องเจนนี่นะครับ พี่น้องไปซอยเชียร์ซอยแชร์หน่อยเด้อ
ครับ
เดี๋ยวเราสิกินข้าวต่อแล้วมื้อนี้เราเล่นอยู่ไสลูก
วันนี้อยู่ที่ วัดหนองเตย ตำบลพรมสวัสดิ์ อำเภอพยุห์ จังหวัดศรีสะเกษครับ
โอ้จำแม่นกว่าแม่นมอีกแม่นมจำบ่ได้เลย แม่นมรู้จักแต่ว่าพายุพายุ นะครับพี่น้อง
มื้ออื่นงานกระโดดครับ มื้ออื่นอยู่ปราจีนครับ
เป็นหยังคือว่ากระโดด
มันไกลครับ
อ๋อ คันมันไกลนี่ว่ากระโดดแม่นบ่
แม่นครับ
นะครับ โอเคมื้อนี้ผู้ใดอยู่ใกล้มาอย่าลืมให้กำลังใจนะครับ หมอลำใจเกินร้อยแล้วก็พร้อมซ้อแอนอรดีเต็มวงนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวอาจขอกินข้าวกับบักหลาหน่อยๆก่อนไปแล้วนะครับ
ครับ